สภาคองเกรสว่า ธนาคารกลางสหรัฐมีความมุ่งมั่น และมีความสามารถในการสกัดเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นในสหรัฐ และกำลังดำเนินการอย่างรวดเร็วไปสู่เป้าหมายดังกล่าว โดยมีความตั้งใจที่จะฟื้นฟูเสถียรภาพด้านค่าใช้จ่ายสำหรับครัวเรือนและภาคธุรกิจของชาวอเมริกัน นอกจากนี้นายพาวเวลยังระบุว่าเศรษฐกิจสหรัฐขณะนี้อยู่ในภาวะที่น่าพึงพอใจนะคะ ตลาดแรงงานนั้นแข็งแกร่งขณะที่อุปสงค์ก็อยู่ในระดับสูง แต่ก็ต้องยอมรับว่าเงินเฟ้ออยู่ในภาวะที่ร้อนแรงเกินไป และจำเป็นที่จะต้องชะลอตัวลง โดยในช่วงหลายเดือนข้างหน้าต่อจากนี้จะต้องเห็นสัญญาณว่าเงินเฟ้อได้ปรับตัวลงกลับสู่เป้าหมายที่2%และคาดหวังว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอนาคตจะมีความเหมาะสม โดยอัตราการปรับดอกเบี้ยจะขึ้นอยู่กับข้อมูลที่ได้รับและแนวโน้มเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครน รวมไปถึงการที่จีน ประกาศใช้มาตรการโควิดเป็นศูนย์กำลังเป็นปัจจัยที่เพิ่มแรงกดดันให้กับภาวะเงินเฟ้อ ซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะแต่ในสหรัฐ แต่มีผลกระทบไปต่อเศรษฐกิจทั่วโลกเลยค่ะ ก็ย้ำว่ามาตรการคุมเข้ม